สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพื้นฐานการลงทุน โดยข้อมูลหลักๆ เนี่ย เราอ้างอิงมาจาก Investopedia ครับ ซึ่งมองเผินๆ ก็เหมือนข้อมูลทั่วไปนะ
ค่ะ แต่พอมาดูดีๆ จะเห็นว่าเขาเน้นบางจุดเป็นพิเศษ เหมือนพยายามจะให้แผนที่เบื้องต้น เพื่อให้คนเริ่มต้นไม่ไปสะดุดกับดักที่เจอกันบ่อยๆ นะคะ
ใช่ครับครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือกลั่นเอาแกนสำคัญของการเริ่มลงทุนจริง ๆ ว่าต้องดูอะไรบ้าง ข้อควรคิดที่อาจจะลืมกันไป แล้วก็ภาพรวมคร่าวๆว่ามีทางเลือกอะไรบ้างสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มก้าวเท้าเข้ามา
หัวใจหลักที่ Investopedia ย้ำเลยก็คือ การลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เก็บเงินเฉยๆนะคะ แต่มันคือการเอาเงินไปวางไว้ในที่ที่มันมีโอกาสโตได้เพื่อเป้าหมายอนาคต
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษียณ หรืออยากเก็บเงินซื้อบ้าน เรียนต่ออะไรก็ว่าไป
ใช่ค่ะ ซึ่งก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย Investopedia บอกว่ามีคำถามสำคัญมากๆ 2 ข้อที่ต้องเคลียร์กับตัวเองให้ได้ก่อน ข้อแรกเลย เป้าหมายจริง ๆ คืออะไร ต้องการเงินเมื่อไหร่ แล้วก็เพื่ออะไรกันแน่
กับอีกคำถามหนึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วก็เหมือนคนจะมองข้ามบ่อยๆ คือเรื่องระดับความเสี่ยงที่รับได้ เอาจริง ๆ เราทนเห็นเงินลงทุนมันขึ้นขึ้นลงลงได้มากน้อยแค่ไหน
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ Investopedia ชี้เลยว่า หลายคนเริ่มลงทุนโดยที่แบบว่าไม่ได้ประเมินตรงนี้จริงจัง พอมันเกิดตลาดผันผวนแรงๆ ก็ตกใจอาจจะตัดสินใจพลาดไปเลย
เช่น รีบขายตอนขาดทุนอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเราวางแผนดีๆ ตั้งแต่แรก มันจะช่วยป้องกันตรงนี้ได้เยอะ
นอกจากเรื่องเป้าหมายกับความเสี่ยงแล้ว สไตล์การจัดการของเราก็มีผลใช่ไหมครับ บางคนอาจจะชอบลุยเอง เลือกเอง ติดตามใกล้ชิด
ค่ะ ในขณะที่บางคนอาจจะไม่มีเวลาขนาดนั้น หรือไม่ได้อยากยุ่งยาก ก็อาจจะมองหาแนวทางที่เขาเรียกว่า set it and forget it คือตั้งค่าไว้แล้วก็ปล่อยให้ระบบหรือผู้เชี่ยวชาญเขาจัดการไป ซึ่ง Investopedia ก็ให้ข้อมูลเครื่องมือที่รองรับทั้งสองแบบนี้นะคะ
งั้นเรามาเริ่มตรงประเมินตัวเองก่อนเลย การเข้าใจเป้าหมายกับความเสี่ยงเนี่ยทำไม Investopedia ถึงให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยครับ
เพราะสองอย่างนี้มันเหมือนเข็มทิศเลยค่ะ การรู้เป้าหมายชัดๆ เช่น เก็บเงินเกษียณอีก 30 ปีข้างหน้า เทียบกับเก็บเงินดาวน์บ้านในอีก 3 ปี คือกรอบเวลามันต่างกันมาก
อ๋อครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงเลยว่า สินทรัพย์แบบไหน หรือความเสี่ยงระดับไหนที่มันเหมาะสมกับเรา
หมายความว่าถ้าเป้าหมายยาวมากๆ แบบเกษียณ ก็อาจจะกล้าเสี่ยงขึ้นหน่อยได้ เพื่อลุ้นผลตอบแทนสูงขึ้น เพราะมีเวลาให้มันฟื้นตัวถ้าตลาดมันแกว่ง
ถูกต้องค่ะ ในทางกลับกันถ้าเป้าหมายใกล้ๆ เช่นอีกปี 2 ปีจะใช้เงินแล้ว การปกป้องเงินต้นอาจจะสำคัญกว่า ก็อาจจะต้องเลือกอะไรที่เสี่ยงต่ำหน่อย การไม่เข้าใจตรงนี้แหละค่ะที่ Investopedia บอกว่าเป็นสาเหตุให้คนจัดพอร์ต ไม่ตรงกับที่ตัวเองต้องการจริง ๆ
แล้วมันก็โยงไปถึงสไตล์การจัดการด้วยสินะครับ คนที่แบบว่ารับความเสี่ยงได้น้อย อาจจะไม่อยากมานั่งลุ้นทุกวัน ก็อาจจะเหมาะกับแนวทางเชิงรับหรือ Passive มากกว่า เช่นลงทุนผ่านกองทุน หรือใช้ Robo Advisor
เป็นไปได้มากค่ะ แนวทางเชิงรุกหรือ Active ที่ต้องเลือกเอง จับจังหวะเอง มักจะเหมาะกับคนที่เข้าใจความเสี่ยงดี มีเวลาแล้วก็ตัดสินใจได้เร็ว ส่วนแนวทางเชิงรับที่เน้นกระจายความเสี่ยง ลงทุนยาวๆ ผ่านกองทุนดัชนี หรือให้ระบบจัดการ ก็อาจจะตอบโจทย์คนที่ไม่ต้องการความซับซ้อน หรืออยากลดอคติทางอารมณ์ในการตัดสินใจ ซึ่ง Investopedia ก็บอกว่าทั้งสองแนวทางสำเร็จได้นะคะ ถ้ามันสอดคล้องกับเป้าหมายและวินัยเรา
พอเราเริ่มเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปที่ Investopedia แนะนำก็คือการเลือกช่องทาง หรือโบรกเกอร์ที่จะใช้ลงทุน ซึ่งก็โหมีตัวเลือกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ การเลือกเครื่องมือให้ถูกกับงานก็สำคัญ โบรกเกอร์แต่ละแบบก็มีจุดเด่น จุดด้อย แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างกัน
แบบแรกที่ Investopedia พูดถึง คือโบรกเกอร์ออนไลน์แบบดั้งเดิม พวก traditional online brokers อันนี้คือแพลตฟอร์มที่เราเข้าไปซื้อขายหุ้น พันธบัตร กองทุนได้เอง มีเครื่องมือมีข้อมูลให้ แต่เราตัดสินใจเองเป็นหลัก
ค่ะ กลุ่มนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมเต็มที่ มีความรู้ประมาณนึงแล้ว และอาจจะอยากได้เครื่องมือวิเคราะห์ที่แบบว่าซับซ้อนหน่อย
ถัดมาคือโบรกเกอร์แบบบริการเต็มรูปแบบ หรือ full service brokers อันนี้เหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัวเลย
อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ ให้บริการครบวงจรตั้งแต่วางแผนจัดพอร์ตให้ เหมาะกับคนที่มีสินทรัพย์เยอะหน่อย หรือต้องการคำแนะนำใกล้ชิด
แต่ค่าบริการก็คงสูงตามไปด้วย
ใช่ค่ะ จุดเด่นคือคำแนะนำเฉพาะตัวความสะดวกสบาย แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักกับค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้น ซึ่งมันอาจจะกระทบผลตอบแทนระยะยาวได้เหมือนกัน Investopedia ก็แนะนำให้ดูความคุ้มค่าตรงนี้ดีๆ ค่ะ
สำหรับคนที่อยากประหยัดลงมาหน่อย ก็มีโบรกเกอร์ออนไลน์แบบคิดค่าธรรมเนียมต่ำ พวก Discount Online Brokers พวกนี้จะเน้นให้เราลงทุนเอง แต่ก็อาจจะมีเครื่องมือง่ายๆ ให้ใช้ แล้วหลายๆ ที่ก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์แบบ Set it and forget it ให้เลือกด้วย
ค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการควบคุมค่าใช้จ่าย แล้วก็ความสะดวก เหมาะกับคนที่พอมีความรู้บ้างแล้ว และเน้นลดต้นทุนการซื้อขาย
และประเภทสุดท้ายที่ Investopedia ให้ความสนใจคือ Robo Advisor อันนี้ใช้ AI หรืออัลกอริทึมมาช่วยจัดการพอร์ตให้เราเลย
Robo Advisors เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนะคะสำหรับมือใหม่หรือคนที่ไม่ต้องการความซับซ้อน ข้อดีคือมันช่วยจัดการเรื่องสำคัญสำคัญอย่างการกระจายความเสี่ยง การปรับพอร์ต หรือ rebalancing ให้อัตโนมัติเลย
อ๋อ ครับ
ด้วยค่าธรรมเนียมที่มักจะต่ำกว่า Full Service Broker ค่ะเหมาะกับการลงทุนระยะยาวแบบ Passive
พอมีตัวเลือกเยอะขนาดนี้ การตัดสินใจเลือกก็อาจจะยากเหมือนกันนะครับ มีปัจจัยอะไรที่ Investopedia แนะนำให้ใช้พิจารณาเป็นพิเศษไหมครับ
มีหลายอย่างค่ะ แต่หลักๆที่ Investopedia เน้นเลยคือ 1. ค่าใช้จ่าย ต้องดูละเอียดละเอียดเลย ทั้งค่าคอมมิชชั่น ค่าธรรมเนียมรายปี ค่าธรรมเนียมแฝงต่างๆ 2. คือ ระดับการมีส่วนร่วมที่เราต้องการ อยากทำเอง อยากได้คำแนะนำ หรืออยากให้จัดการให้หมดเลย
ครับ
3. คือ เครื่องมือและผลิตภัณฑ์ที่เขามีให้ มันตอบโจทย์สไตล์เราไหม 4 ก็ความน่าเชื่อถือและบริการลูกค้าของโบรกเกอร์นั้นๆ ค่ะ
เข้าใจครับ พอเลือกช่องทางได้แล้ว ก็มาถึงเรื่องว่า แล้วจะลงทุนในอะไร ซึ่ง Investopedia ก็ยกตัวอย่างเครื่องมือที่นิยมมาก ๆ อย่าง กองทุนรวม Mutual Funds
ค่ะ กองทุนรวมนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับหลาย ๆ คนเลย เพราะมันช่วยแก้ปัญหาสำคัญบางอย่างได้ โดยเฉพาะเรื่องการกระจายความเสี่ยง
หลักการคือรวมเงินจากหลาย ๆ คน ไปให้ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพเขาบริหารจัดการ ลงทุนในสินทรัพย์ต่าง ๆ ตามนโยบาย อย่างเช่นกองทุนหุ้นขนาดใหญ่ ก็คือลงทุนในหุ้นบริษัทใหญ่ ๆ มั่นคง
ใช่ค่ะ จุดเด่นที่ Investopedia ชี้คือ กองทุนรวมเปิดโอกาสให้เราเข้าถึงการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงมาก ๆ ได้ด้วยเงินที่ไม่ต้องเยอะ กองทุนเดียวอาจจะลงทุนในหุ้น 50-100 ตัว หรือมากกว่านั้น ซึ่งถ้าเราจะซื้อเองทั้งหมดคงใช้เงินเยอะมาก
อืม จริงด้วยครับ
แล้วก็ได้ประโยชน์จากการบริหารจัดการโดยมืออาชีพด้วยค่ะ
นอกจากกองทุนรวมแล้ว Investopedia ก็มีการพูดถึงสินทรัพย์ประเภทอื่น อย่างหุ้นรายตัวหรือพันธบัตรด้วยใช่ไหมครับ ถึงจะไม่ได้ลงลึกมากในบทความนี้
ใช่ค่ะ มีการกล่าวถึงเพื่อให้เห็นภาพกว้างขึ้น ว่าโลกการลงทุนมันมีสินทรัพย์หลากหลายแดก แต่ละอย่างก็มีลักษณะความเสี่ยง ผลตอบแทน ความผันผวนที่ต่างกันไป การจะเลือกลงทุนในอะไรหรือผสมผสานยังไง ก็ต้องกลับไปดูเป้าหมายกับความเสี่ยงของเรา รวมถึงความรู้ความเข้าใจในสินทรัพย์นั้นๆด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ เพราะบางทีมือใหม่อาจจะแบบว่ากระโดดไปซื้อหุ้นตามเพื่อน โดยที่ยังไม่เข้าใจความเสี่ยงมาดีพอ การมีภาพรวมสินทรัพย์ต่างๆ ก่อน ก็น่าจะช่วยให้ตัดสินใจได้รอบคอบขึ้น
เป็นมุมมองที่สำคัญค่ะ Investopedia เขาเน้นเสมอเรื่องการศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ ไม่ว่าจะลงทุนในอะไรก็ตาม
ทีนี้มีคำแนะนำหนึ่งจาก Investopedia ที่ผมว่า เฮ้ย น่าสนใจมากสำหรับคนงบน้อย หรือรู้สึกว่าการลงทุนเป็นเรื่องไกลตัว
คือการเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการลงทุนแค่ 1%ของเงินเดือน ผ่านแผนการเกษียณอายุในที่ทำงาน อย่างบ้านเราก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund
จุดนี้เป็นการเริ่มต้นที่ทรงพลังมากนะคะ แม้จะดูน้อยนิดแค่ 1%แต่ Investopedia ชี้ให้เห็นข้อดีหลายอย่างเลย อย่างแรกคือความสะดวกและวินัย เพราะมันหักเงินอัตโนมัติจากเงินเดือนทำให้เกิดการลงทุนสม่ำเสมอโดยที่เราแทบต้องทำอะไรเลย ซึ่งการลงทุนสม่ำเสมอหรือ DCA เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากในการรับมือความผันผวนระยะยาว
แล้วก็มีเรื่องประโยชน์ทางภาษีด้วยใช่ไหมครับ ที่เอาไปลดหย่อนได้
ถูกต้องค่ะ เงินสมทบเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพส่วนใหญ่ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามเกณฑ์ ก็เหมือนเราประหยัดภาษีไปได้ส่วนหนึ่ง
แถมหลายบริษัทยังมีเงินสมทบเพิ่มให้อีกด้วยนะ อันนี้เหมือนได้เงินฟรี ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ ถ้าบริษัทมีนโยบายสมทบให้ อันนี้ถือเป็นผลประโยชน์ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยเร่งให้เงินลงทุนเราโตเร็วขึ้นมาก การเริ่มที่ 1%แม้จะน้อย แต่มันช่วยสร้างนิสัยการลงทุน แล้วก็เปิดโอกาสให้พลังของผลตอบแทนทบต้นหรือ compounding ได้ทำงานยาวๆ ซึ่ง Investopedia มองว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทางการเงินเลยค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่จับต้องได้จริงมาก ๆ ครับ แต่มันก็มีเรื่องต้องระวังด้วย อย่างที่ Investopedia เตือน คือข้อกำหนดเงินฝากขั้นต่ำ Minimum Investment Requirements ของบางโบรกเกอร์หรือบางกองทุน
ใช่ค่ะ บางที่อาจจะกำหนดว่าต้องใช้เงินเริ่มเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะสูงกว่าที่เรามีตอนแรก ก็ต้องตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้ก่อน หรืออาจจะต้องหาทางเลือกที่ไม่มีขั้นต่ำหรือขั้นต่ำน้อยๆซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะขึ้นนะคะ
อีกเรื่องก็ค่าคอมมิชชั่น หรือค่าธรรมเนียมตอนซื้อขายนี่แหละ
อันเนี้ยเป็นต้นทุนที่ต้องให้ความสำคัญเลย โดยเฉพาะถ้าเราคิดว่าจะซื้อขายบ่อยๆ ค่าคอมที่สูงเนี่ยมันกัดกินผลตอบแทนเราไปได้เยอะเหมือนกัน Investopedia แนะนำให้เปรียบเทียบดีๆ เดี๋ยวนี้การแข่งขันสูงก็มีโบรกเกอร์เยอะเลยที่เสนอค่าคอม 0%สำหรับสินทรัพย์บางประเภทแล้ว
ดังนั้นการดูเรื่องเงินขั้นต่ำกับพวกค่าธรรมเนียมต่างๆ เนี่ยก็สำคัญมากในการเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะกับเรา
แน่นอนค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนที่รอบคอบ
มาถึงหลักการสุดท้ายที่ Investopedia ย้ำมาก ๆ แล้วก็ถือเป็นกฎทองของการลงทุนเลยก็ว่าได้ นั่นคือการกระจายความเสี่ยง diversification
คำนี้ได้ยินบ่อยมากค่ะ แต่ความเข้าใจจริง ๆ และการนำไปใช้นี่สำคัญสุด ๆ
แนวคิดพื้นฐานก็คือ อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว คือไม่ทุ่มเงินทั้งหมดไปที่สินทรัพย์เดียว หรือหุ้นตัวเดียว
ที่ Investopedia เน้นหลักการนี้ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยสวย ๆ นะคะ แต่เพราะมันคือกลยุทธ์หลักในการลดความเสียหาย เวลามีสินทรัพย์บางตัวในพอร์ตเรามันมีปัญหา หรือราคาตกแรงๆ ลองนึกภาพถ้าเรามีเงินทั้งหมดในหุ้นตัวเดียว แล้วบริษัทนั้นแย่ขึ้นมา เงินเราอาจจะหายไปเยอะมาก
แล้วการกระจายความเสี่ยงมันช่วยลดความเสียหายนั้นได้ยังไงนะครับ
เพราะโดยธรรมชาติแล้ว สินทรัพย์ต่างประเภทกัน เช่น หุ้น ตราสารหนี้ อสังหา ทองคำ หรือแม้แต่หุ้นในอุตสาหกรรมต่างกัน มันมักจะไม่ได้เคลื่อนไหวไปทางเดียวกันเป๊ะๆ หรือรุนแรงเท่ากันตลอดเวลา พอตัวหนึ่งแย่ อีกตัวอาจจะยังดีอยู่ หรือแค่ทรงๆ หรือแย่น้อยกว่า
อ๋อ เหมือนมันช่วยถัวเฉลี่ยผลกระทบในภาพรวมของพอร์ต
ประมาณนั้นเลยค่ะ ผลขาดทุนจากส่วนหนึ่ง อาจจะถูกชดเชยด้วยกำไรหรือการขาดทุนที่น้อยกว่าจากส่วนอื่นทำให้พอร์ตโดยรวมของเราไม่แกว่งตัวรุนแรงจนน่าตกใจ เท่ากับการลงทุนแบบกระจุกตัว มันช่วยให้เราอยู่ในเกมได้นานขึ้น ทนความผันผวนได้ดีขึ้น และยังคงมีโอกาสสร้างการเติบโตระยะยาวได้ ซึ่งนี่คือเป้าหมายสำคัญที่ Investopedia ชี้ว่า การกระจายความเสี่ยงช่วยได้คือ จัดการความเสี่ยงควบคู่ไปกับการหาผลตอบแทน
เป็นหลักการที่ดูเหมือนง่าย แต่เอาเข้าจริง การจะทำให้ได้ผลดีก็ต้องอาศัยความเข้าใจและการวางแผนเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การกระจายความเสี่ยงไม่ใช่แค่ซื้อหลาย ๆ อย่าง แต่ต้องเป็นการผสมผสานสินทรัพย์ที่มันมีความสัมพันธ์กันน้อย ๆ low correlation เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการลดความเสี่ยงโดยรวมค่ะ
วันนี้เราได้เจาะลึกหลักการพื้นฐานสำคัญสำคัญจาก Investopedia กันไปเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่การตั้งหลักที่เป้าหมายความเสี่ยง
ค่ะ การเลือกช่องทางที่เหมาะสม ผ่านโบรกเกอร์แบบต่างๆ การรู้จักเครื่องมืออย่างกองทุนรวม หรือมองภาพรวมสินทรัพย์
รวมถึงเคล็ดลับเริ่มง่ายๆ ด้วยเงินแค่1%ผ่านแผนเกษียณในที่ทำงาน ข้อควรระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยหัวใจสำคัญอย่างการกระจายความเสี่ยง
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อตอกย้ำแนวคิดจาก Investopedia ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถ้าเรามีพื้นฐานที่ถูกต้อง และมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ในการสร้างความมั่งคั่งเพื่ออนาคตได้
ค่ะ การมีข้อมูลความเข้าใจในหลักการพวกเนี้ยจะช่วยลดความกลัว แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการเริ่มต้น หรือปรับปรุงแนวทางการลงทุนของเราให้ดีขึ้นได้ค่ะ
ก่อนจะจบกันไปผมอยากชวนคิดต่อนิดนึง จากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะครับ พอเราเข้าใจหลักการพื้นฐานพวกนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่รู้อะไรบ้าง แต่เป็นจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้กับการตัดสินใจทางการเงินจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเรายังไงได้บ้าง
และอาจจะรวมถึงการเปลี่ยนจากแค่ คิดว่าอยากลงทุนไปสู่การลงมือทำจริง ๆ การเอาชนะความลังเลความกลัวที่จะเริ่มเนี่ย อาจจะเป็นก้าวต่อไปที่ท้าทาย แต่ก็สำคัญที่สุดได้นะคะ การไปหาข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับสินทรัพย์ หรือกลยุทธ์ที่เฉพาะเจาะจงขึ้น ก็เป็น step ต่อไปที่สมเหตุสมผล หลังจากเรามีพื้นฐานที่แข็งแรงแล้วค่ะ